งานนี้ต้องเรียกว่าเป็นประเด็นดราม่านะครับที่เรียกว่าน่าสงสารกันเลยทีเดียวจากประเด็นนะครับที่เว็บไซต์กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับ ตำแหน่งรองผู้บังคับการครับแล้วก็สารวัตรวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งโดยประกาศดังกล่าวเนี่ยก็ปรากฏชื่อนะครับพันตำรวจเอก พัดธงทิวดามาพงศ์ครับผู้กำกับฝอ บกอกสตมครับหลานชายของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรที่ได้รับการโยกย้ายครับจากผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการสองกองบังคับการอำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองส่วนกลางนะครับมาเป็นผู้กำกับด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ท่าอากาศยานภูเก็ต ซึ่งก็มีบันทึกข้อความครับเป็นหนังสือขอลาออกจากราชการของผู้กำกับตม.ของจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยให้เหตุผลว่าลาออกเพื่อดำรงระบบคุณธรรมในองค์กรและหวังว่าในยุคต่อๆไปเนี่ยคนที่ตั้งใจทำงานเสียสละมีผลงานเนี่ยจะได้พิจารณาอย่างเป็นธรรมทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์กันเลยครับโดยล่าสุดเนี่ยจากกระแสดังกล่าวเนี่ยก็พบว่าพันตำรวจเอกพัดธงทิวนะครับได้โพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook ว่าทุกคนใจเย็นนะทอเนี่ยก็คือท่าอากาศยานจังหวัด คนละตำแหน่งกันจ้า แฮชแท็กโดนด่าฟรี ก็ดราม่ากันงงๆไปเลยนะครับเพราะว่างานนี้มันคนละตำแหน่งกันก็ไปดราม่าผิดงานเข้าไปเลยสงสาร